สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Terra Thai Siam ค่ะ วันนี้ทางช่องพาไปรู้จักยานดำน้ำไททันของโอเชียนเกต บริษัทที่เป็นเจ้าของยานดำน้ำที่พานักท่องเที่ยวลงไปสำรวจเรือไททานิกค่ะ ก่อนไปรับชมด้วยกันฝากกดติดตามช่อง Terra Thai Siam ด้วยค่ะ เพื่อว่าท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจจากทางช่อง โอเชียนเกตบริษัทที่พานักท่องเที่ยวไปชมเรือจมไททานิกเป็นบริษัทเอกชนในสหรัฐค่ะ มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองเอเวอเรสต์ในรัฐวอชิงตันทางฝั่งตะวันตกของสหรัฐ ตั้งขึ้นในปีค.ศ. 2009 โอเชียนเกตเน้นเรื่องการพัฒนายานดำน้ำและแท่นปล่อยเพื่อสำรวจโลกใต้น้ำค่ะ ข้อมูลจากเว็บไซต์ทางบริษัทระบุว่ามียานดำน้ำ 3 ลำ Antipodes Cyclops 1 และไททันค่ะ สำหรับการเดินทางไปชมเรือจมไททานิกที่จมอยู่ที่ระดับราว 3,800 เมตรจากผิวน้ำ ยานที่มีศักยภาพที่พาไปได้คือยานดำน้ำที่มีชื่อว่าไททันค่ะ เพราะสามารถลงไปถึงที่ระดับ 4,000 เมตร ยานไททันเป็นยานชั้นไซคลอปบรรทุกได้ 5 คน โดยมีกัปตัน 1 คนนักท่องเที่ยว 3 คนและผู้เชี่ยวชาญเรือไททานิกอีก 1 คน ยานไททันหนัก 10,432 กิโลกรัม สร้างจากคาร์บอนไฟเบอร์และไทเทเนียมค่ะ ภายในเรือมีอุปกรณ์ยังชีพสำหรับ 5 คนอยู่ได้นาน 96 ชั่วโมง สำหรับทริปไปชมเรือไททานิกเป็นทริป 8 วัน 7 คืนค่ะ ออกเดินทางจากเมืองเซนต์จอห์นในนิวฟันแลนด์ของแคนาดา ระยะทางประมาณ 600 กิโลเมตรจากจุดเรือจมไททานิก การไปชมเรือจมไททานิกจากยานไททันใช้เวลาขึ้นลงราว 8 ชั่วโมง ตามปกติยานดำน้ำไททันจะส่งสัญญาณออกมาทุกๆ 15 นาทีค่ะ เพื่อแจ้งให้เรือแม่ที่ส่งยานออกไปรับรู้ว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดี โอเชียนเกตเก็บค่าบริการทัวร์ไททานิก 250,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อราย หรือประมาณ 8,700,000 บาทค่ะ ข้อมูลจากเว็บไซต์ของโอเชียนเกตระบุว่า ทัวร์ไปชมเรือไททานิกกำลังดำเนินการอยู่ และจะมีอีก 2 ทริปในเดือนมิถุนายน 2024 โอเชียนเกตเปิดขายทัวร์ชมไททานิกมาตั้งแต่ปี 2021 ค่ะ ส่วนยานดำน้ำอีก 2 ลำของโอเชียนเกตนั้น แอนติพอดิสลงได้ลึกน้อยสุดค่ะที่ 305 เมตร บรรทุกได้ 5 คนเป็นลูกเรือ หรือว่านักท่องเที่ยว 4 คนและกัปตัน 1 คน อุปกรณ์ยังชีพอยู่ได้ 72 ชั่วโมง ยานดำน้ำอีกลำนะคะไซคลอปส์ 1 สร้างจากเหล็กกล้าค่ะ ลงได้ลึก 500 เมตร บรรทุกได้ 5 คน และอุปกรณ์ยังชีพอยู่ได้ 72 ชั่วโมง ส่วนเรือที่ เป็นเป้าหมาย
Was built,
ของ ยานดำน้ำไททันก็คือเรือไททานิกนั้น
she was dubbed the Queen of the Ocean. It was said that God himself could not sink this ship.
จมอยู่ก้น มหาสมุทรแอตแลนติกที่ระดับราว 3,800 เมตรจากผิวน้ำ
Perhaps it was this pride that led her to her watery
ไททานิก เป็นเรือผู้โดยสารข้ามมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุด
4,000 meters below the surface.
ค่ะในสมัยที่สร้าง ชนกับ ภูเขาน้ำแข็งในการเดินทางครั้งแรกเมื่อปีค.ศ.
It's been over 100 years since the legendary Titanic tragedy sunk to the bottom of the sea.
1912 ออกจากเมืองเซาท์แฮมป์ตันในสหราชอาณาจักรเพื่อไปนิวยอร์กในสหรัฐ
Yet few have journeyed to experience her final resting place.
จาก จำนวนลูกเรือและผู้โดยสารประมาณ
Those that make the voyage have their hearts set
2,200 คน มีคน เสียชีวิตกว่า
on discovering something on this world that feels
1,500 คน ซากเรือจมไททานิกได้มีการสำรวจ อย่างละเอียดตั้งแต่ถูกค้นพบเมื่อ
Some possess that deep desire
ปี
to bear witness to an historical event that's been passed down from one generation.
1985 ค่ะ ซากเรือ แยกออกเป็น 2ส่วน หัวเรือกับท้ายเรือห่างกันราว 800 เมตร
What do I expect to find there?
ค่ะ ขอบคุณที่
As a woman
ติดตามรับชมนะ
who has made the journey once and yearns
คะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์และติดตามช่อง Terra Thai Siam ด้วยค่ะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ